ตั้งแต่วันนี้ถึง 4 กันยายน Harley-Davidson Hatyai เชิญชวนทุกท่านสัมผัสตัวจริงและทดลองขับขี่ Harley-Davidson รุ่น Sporter S 2021 พร้อมจับจองเป็นเจ้าของรับข้อเสนอสุดพิเศษได้ก่อนใคร
ในนามของ MGC Asia Autoplex Hatyai นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาในนามในงานของ Harley-Davidson ที่วันนี้จัดงานนะครับธุรกิจทั้งหมดที่นี่ผมดูแลนะครับแล้วก็วันนี้จะมีทาง showroom manager ที่มาคอยผลักดันในเรื่องของการต้อนรับกับทางลูกค้าทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้แล้วพนักงานทุกคนเนี่ยมีการฉีดวัคซีนครบหมด ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก่อนเข้ามาทำงานพนักงานทุกคนต้องมีการตรวจก่อนนะครับตรวจวัดในเรื่องของอุณหภูมินะครับในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องมีความปลอดภัยนะครับเพื่อต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับนอกจากนี้รถทุกคันเนี่ยนะครับเรามีในเรื่องของการพ่นฆ่าเชื้อโรคนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ test drive แล้วก็ test ride กันแล้วนะครับก็ตรงนี้สามารถมั่นใจได้นะครับกับ MGC Autoplex Hatyai ของที่นี่นะครับ
Harley-Davidson Sporter S 2021 รถสปอร์ตรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่หมด ในสไตล์ที่ดุดันมาพร้อมกับขุมพลังรุ่นใหม่ล่าสุด 1250 Revolution Max เครื่องยนต์ V-Twin DOHC 4 จังหวะ ขนาด 1,252 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ และระบบวาล์วแปรผัน VVT ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้า พร้อมปรับแต่งให้มีแรงบิดมหาศาลที่ความเร็วรอบต่ำ ทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองต่อการเร่งได้ดีตั้งแต่การออกตัว ส่วนด้านท้ายของตัวรถถูกประกบเข้ากับเครื่องยนต์เพื่อให้ตัวรถมีความโดดเด่นยิ่งขึ้น โดยมีให้เลือก 3 เฉดสี ราคาเริ่มต้นที่ 79,000 บาท
ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์แบบใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ จะแตกต่างจากฮาร์ลีย์ในรุ่นเก่าๆ คือจะใช้เป็นเสื้อสูบที่ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับผม ตัวนี้ก็จะพัฒนาในเรื่องของการใช้งานการขับขี่ในเส้นทางที่ยาวไกลได้มากขึ้นครับผม อยากจะเชิญชวนนะครับในกลุ่มของลูกค้าที่สนใจนะครับในรถมอเตอร์ไซค์ที่ตอบสนองทางด้านอารมณ์นะครับ ความเท่นะครับ อยากจะให้เข้ามาร่วมงานกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับ และก็ยาวไปจนถึงวันที่ 4 กันยายนนะครับ แล้วก็ รับส่วนลดโปรโมชั่นนะครับ พิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ ของกลุ่มของ service นะครับ รับรองว่า ถูกใจแน่นอนนะครับผม
Harley-Davidson Hatyai เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น สอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074-491-990 หรือแฟนเพจ Facebook Harley-Davidson of Hatyai